คำสั่งสอนเป็นอันมาก
หลวงปู่ขาวท่านมีเมตตามากเราเข้าไปหาที่ใด จิตใจของเราร่มเย็นเป็นสุขถึงนั้นท่านจะไม่ด่าไม่ว่าอะไรก็ตามมันซึ้งอยู่ในใจเมตตาธรรมของท่านสูงมากเลยทีเดียวเมื่อเข้าไปแล้วเห็นหน้าเห็นตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสใจของเราเย็นขึ้นมาทันทีหลวงปู่ขาวเพราะฉะนั้นถ้าใครไปเห็นหลวงปู่ขาวแล้วท่านยิ้มใจเท่านั้นเนี่ยความโลภความโกรธความหลงความเดือดร้อนใจจะหายขึ้นเพราะว่าบารมีธรรมของท่าน หลวงปู่ขาวท่านมาอยู่ในวัดถ้ำกลองเพลนี้ปีพ.ศ. พุทธศักราช 2501 มาแต่ก่อนเนี่ยไม่มีกุฏิไม่มีวิหารไม่มีอะไรหรอกอยู่ป่ามาอยู่ป่ามาอยู่ในถ้ำ ต่อมา เมื่อญาติโยมทราบข่าวว่าครูบาอาจารย์มาอยู่ในสถานที่นี้คนนั้นก็อยากจะทำกุฏิคนนี้ก็จะทำศาลา แต่หลวงปู่ขาวท่านบอกว่าทำเอาเองเนอะ อย่าให้พระเณรไปทำเนอะอยากได้บุญก็ทำเอา ต่างคนต่างเหมาคนละกุฏิใครจะทำศาลาก็ทำใครจะทำอะไรก็แล้วแต่พระเณรมีหน้าที่บำเพ็ญคุณงามความดีเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่เป็นปฏิปทาของหลวงปู่ขาวท่านชอบสงบมาก เวลามาอยู่ที่แรกเขาจะตัดทางรถมาท่านห้ามเลย อย่าตัดทางรถมานะเรามาภาวนานะตัดทางรถมานี่คนมาวุ่นวายเรากับเรานะเราไม่ได้ภาวนาถึงขนาดนั้นเวลาฉันยังหันเสร็จเนี่ยท่านจะได้ย่ามใบหนึ่งกระติกน้ำมันหนึ่งขึ้นไปบนภูเขาก็นั่งภาวนาอยู่ พ้นก้อนหิน ลมไม้ เข้าวิหารธรรมเข้าจิตเข้าใจนั่งสมาธิภาวนาเป็นพิเศษเลยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยเมื่อเวลาแก่แล้ว ญาติโยมทั้งหลายก็มีศรัทธาแก่กล้าตัดถนนเข้ามาสร้างนั้นสร้างนี้ท่านก็อนุโลมเพราะว่าท่านแก่แล้วใครอยากได้บุญก็ทำไปเถิดเราไม่ทำละเราจะนั่งภาวนาพุทโธนอนภาวนาพุทโธจนถึงวันตายเนี่ยหลวงปู่ขาวท่านเอาอย่างเดียวคือภาวนาพุทโธ เวลาท่านแก่แล้วนั่งภาวนาไม่ได้นอนภาวนานั่งสวดมนต์ไม่ได้นอนสวดมนต์ นอนสวดมนต์เอามือประนมไหว้แล้วก็ปากปั๊บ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 เอาอย่างนั้นแหละจนถึงวันตายเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ท่านได้หลักธรรมะแล้วท่านไม่กระตือรือร้นท่านไม่สงสัยอะไร อยู่ไปวันหนึ่งเท่านั้นเมื่อถึงสังขารถึงเวลาแล้วมันก็จากไปเป็นธรรมดา ปฏิปทาหลวงปู่ขาวชอบเกี่ยวกับช้าง ไปอยู่ไหนชอบมีช้างมา เลื่อยอยู่มาเกี่ยวข้องคงจะเป็นชาติก่อนท่านคงจะเป็นช้างกระมัง เพราะฉะนั้นไปอยู่เชียงใหม่ก็มีแต่ช้าง มา ท่านก็ได้พูดกับช้าง บางทีท่านเดินจงกรมอยู่ช้างก็ มาเดินไปเดินมาแล้วก็ดูหลวงปู่เดินจงกรม ท่านก็เดินจงกรมบางทีกระต่ายเดินจงกรมด้วย กระต่ายท่านไปอยู่องค์เดียว ท่านเดินเดินไปเดินไปกระต่ายมันเดินมึงก็เดินจงกรมเหมือนกันเนาะระวังนะกูเหยียบมึงนะ กระต่าย เดินจงกรมด้วยเนี่ยเห็นพระเดินมันก็เดินพวกเราเป็นมนุษย์แท้เดินจงกรมจะได้ทีนี่ยากเหลือเกินก้าวขาออกก็ไม่ออกกระต่ายมันยังเดินได้นี่ หลวงปู่ขาวไปอยู่เชียงใหม่มาอยู่ที่ถ้ำกลองเพลก็มีแต่ช้างทุกปีช้างมาหาช้างมากราบมาไหว้หลวงปู่ขาว เวลาสุดท้าย ปีพุทธศักราช 2513 ช้างตัวนั้น มาลาหลวงปู่ขาวเพราะว่าหลวงปู่ขาวตอนกลางค่ำเวลาค่ำถามหาช้างของเราไปไหนปีนี้ไม่เห็นมาเลยพระเณรไปบิณฑบาตทางห้วยเดือนนนทัน มีเห็นรอยช้างไหม ทุกองค์ตอบว่าไม่เห็นถ้างั้นตายหรือยังไงเนาะหรือหนีแล้วเนาะทำไมมันเวลาเราเนาะตอนกลางคืน6 ทุ่มมาเลยช้างตัวนั้นมาจากยอดภูเขาเลยมาแล้ว ตรงเข้ามากุฏิหลวงปู่ขาวเอามือเอางวงลูบฝา กุฏิหลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวก็อยู่ทางในท่านบอกว่าใคร มันก็เฉยลูบไปลูบมามันก็กลับไป ตื่นเช้ามาจึงเห็นรอยช้างโอ้โห ช้างใหญ่ตัวนี้มาลาเราเด้ มันจะไปอยู่ภูฟ้าภูหลวงภูกระดึงบนมันอยู่มาได้เพราะว่ามนุษย์ถางป่าถางดงหมด ตั้งแต่นั้นมา ช้างไม่มาอีกต่อไปจนตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่ขาวทำบุญมาหลายชาติหลวงปู่ขาวใจสะอาดชาติผ่องใส หลวงปู่ขาวไม่มีห่วงพ่วงอะไร หลวงปู่ขาวไปแล้วสู่นิพพานเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยว่าหลวงปู่ขาวไม่ตกค้างอยู่ในโลกเพราะท่านทำความเพียรจริงๆท่านไม่มีอะไรสักอย่างเมื่อเวลาท่านมรณภาพแล้วเงินตางหนึ่งก็ไม่มีท่านไม่เคยรู้ว่าเงินมีเท่าไหร่ไม่ได้สั่งสมไม่ได้สั่งสมอะไรไว้มีแต่ภาวนาลูกเดียวพุทโธ อยู่อย่างนั้นแหละเวลาจะสร้างโน่นสร้างนี่ก็จะสร้างกำแพงรอบวัด กำแพงยาวตั้ง6 กิโล สิ้นเงินไปตั้ง6 ล้านหลวงปู่ขาว สร้างไปเลยเราจะนั่งเราจะนอนภาวนาพุทโธพุทโธมันไหลมาเองเป็นจริงๆไหลมาหมดเลยคนนั่นก็บริจาคมาคนนี้จะก็บริจาคมาขอให้หลวงปู่ขาวพูดเถอะอยากจะสร้างศาลาด้านหลังนี่ แย่งกันมา <laughs> แย่งกันมาสร้างท่านใจเขาบอกว่าอย่าสร้างใหญ่นะ สร้างพออยู่ได้นะเราไม่ชอบใหญ่ชอบโตนะ อยู่ป่าเนี่ยมันดีแล้วเนี่ยปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานชอบอยู่ในป่าในภูในเขาชอบอยู่ในที่เงียบในสงบไม่คลุกคลีตีโมงด้วยอารมณ์ต่างๆจิตก็สงบทั้งกลางวันกลางคืนจิตใสเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญไม่มี ราหูไม่มีเมฆมาบังได้เพราะจิตมันปราศจากกิเลสแล้วท่านละท่านเลิกกิเลสได้แล้วพวกเราเป็นลูกเป็นหลานหลวงปู่ครูบาอาจารย์เรียกว่าลูกหลานละ ลูกหลานทั้งหลายพากันมาบำเพ็ญสมณธรรมในสถานที่นี้ก็ดีในที่อื่นก็ดีก็ขอจงยึดเอาหลวงปู่ครูบาอาจารย์เป็นสรณะที่พึ่งสมดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าภความูลกโนภันเตธัมมาภควังเนติกาภควังปฏิสรณาสาตุวตะภันเตเยวะปฏิภาตุดังนี้เพื่อให้พวกท่านทั้งหลายเมื่อไปอยู่ในป่าก็ดีในภูในเขาก็ดีเมื่อ ไปอยู่ในที่กันดารก็ดีให้เอาเราตถาคตเป็นตัวอย่างว่าไงภความูลกโนภันเตเป็นมูลเหตุเป็นแบบฉบับเป็นที่พึ่งอาศัยพระพุทธเจ้าของพวกเราทั้งหลายประสูติก็ประสูติที่ป่าเวลาตรัสรู้ก็ไปตรัสรู้ที่ป่าเวลาแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าอันเป็นธรรมอันสูงสุดในโลกก็แสดงอยู่ที่ป่าเวลาพระองค์จะเข้าสู่นิพพานก็ไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนเลยปูผ้าสังฆาติอยู่กับที่ดิน อยู่พื้นดินเลยอยู่ร่มไม้ นางลังทั้งคู่แม้พระพุทธเจ้านี่อุกจิตจริงๆหลวงปู่มีคาถาอาคมมีมหาเสน่ห์นิยมอะไรประชาชนที่เคารพนับถือพากันหลั่งไหลมาไม่ขาดสายหลวงปู่ตอบว่ามันหอมศีลว่างั้น เขาหอมศีลเขาจึงมา ศีลนี่หอมเลยหอม ศีลนี่หอมยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด หอมไปทิศใต้หอมไปทิศเหนือหอมไปทิศตะวันตกหอมไปทิศตะวันออกหอมหมดได้ผู้หญิงก็หอมผู้ชายก็หอมเทวุตเทวดาก็หอมศีลเป็นของหอมดังที่พระบาลีกล่าวว่าศีลคันโทอนุตตโรกลิ่นของศีลนี่หอมหวนทวนลมแม้จะรูปร่าง ร่างกายของเราไม่สวยไม่งามแต่คนคนนั้นเป็นคนมีศีลมีธรรมน่าเคารพน่ากราบไหว้น่าสักการะบูชาเพราะ บุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีศีลเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายอย่าลืมศีลลืมธรรมศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเป็นมนุษย์ต่อไปในชาติหน้าถ้าพวกเราทั้งหลายไม่มีศีลแล้วจ้างพระจิตไปเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไปไม่ได้ดอกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านจึงว่ามนุษย์จะเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโนเป็นมนุษย์แต่รูปร่างตามตัวแต่ว่าจิตใจความฝึกปฏิบัตินั้นเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานจะหลับจะนอนจะอะไรก็ไม่เคารพนับถือไม่กราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทำเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานสิมนุษย์จะเปโตเป็นมนุษย์แต่ร่างกายแต่จิตใจนั้นหิวโหยอยู่ตลอดเวลาไม่มีธรรมะอยู่ในจิตในใจไม่มีเมตตาธรรมอยู่ในใจมันก็เป็นเปโตแปลว่าเปคู่หิวโหยเพราะฉะนั้นมนุษย์สอเราต้องทำจิตใจของเราเป็นมนุษย์ที่ใจสูงสูงกว่าบาปกว่ากรรมสูงกว่ามนุษย์ทั้งหลายใจนี่ทำสูงได้ ทำให้สูงได้สูงจากบาปจากกรรมสูงจากความชั่วสูงขึ้น
พระพิสารพัฒนาธร พระอาจารย์มหาถาวรจิตถาวโร เป็นพระกรรมฐานอีกรูปหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสศึกษาธรรมจากหลวงปู่ขาวอนาลโย ณ วัดถ้ำกลองเพลในครั้งอดีต
ครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้ ไปอยู่ร่วม รับใช้หรือปฏิบัติกับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ขาวอนาลโย ประมาณปีพ.ศ. 2512 13 ซึ่งเป็นโอกาสอันดีเมื่อสอบ บาลีนักธรรมเสร็จ ก็ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ ร่วม เป็นสามเณรน้อยถือข้อวัดปฏิบัติอยู่กับครูกับอาจารย์ สิ่งที่มีโอกาส ประทับใจที่สุดก็คือเรื่อง ความมีเมตตากรุณาของหลวงปู่ เกินที่จะนำมาพรรณนาให้จบได้ หลวงปู่นั้นท่านมีน้ำใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา จะสังเกตว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ใกล้หลวงปู่ ความรู้สึกเรานั้นไม่อยากจะห่างไม่อยากจะไกล มีความรู้สึกรักเคารพ รักเคารพในความ ดีงามของหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะหลวงปู่ท่านปรารภเรื่องใด มันฝังซึมซับเข้าไปสู่ใจทุกเรื่องทุกอย่างไป มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยได้มีโอกาส ได้ถามหลวงปู่ว่า ทำยังไงอยู่ในวัดป่าถึงมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ต่างก็อยู่ที่วัดบ้านคือวัดโพธิสมภรอำเภอเมืองอุดรธานี ห่างกันไม่กี่กิโล ทำไมอยู่ที่วัดโพธิสมภรจึงอดอยากและลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ ใดๆไม่ว่าจะปัจจัยสี่หรืออาหารบริโภคใดๆการขบฉัน ทั้งๆที่ก็อยู่กลางเมืองอุดร เพราะเหตุอันใด มันถึงอดถึงอยากถึงลำบากเหลือหลายที่อยู่วัดโพธิสมภร หลวงปู่ท่านก็เมตตาตอบสั้นๆว่า ถ้าหมดความอยากแล้วมันก็จะไม่อดไม่อยากไม่ลำบากอะไร นั่นหมายถึงทำลายความอยากให้หมดไปจากใจได้แล้ว ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับอยู่วัดถ้ำกลองเพลดังนี้เป็นต้น แม้อื่นใดการที่อยู่กับหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้น ท่านย้ำท่านเตือนอยู่เสมอว่า ให้มีความเมตตาให้มีความกรุณาต่อหมู่ต่อเพื่อนต่อมนุษย์ เรียกว่าให้เป็นบุคคลที่ใจกว้าง การอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นั้น มันมีความน่าอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งคือเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งเคารพทั้งรักทั้งนับถือ เรียกว่าจะสรุปสั้นๆก็ว่ากลัวนั่นแหละ กลัวในความเมตตากลัวในความดีของท่าน ที่ท่านมีต่อเรา พอท่านพูดอะไรท่านสั่งอะไรท่านปรารภเรื่องใด เรานี้จะต้องทำให้ได้การอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ซึ่งมีพื้นฐานที่ดีที่สุดก็คือความเคารพ เพราะเหตุว่าหลวงปู่นั้นมีเมตตาสูง อย่างที่ทราบแล้วแม้แต่ท่านพูดปรารภถึงเรื่องช้าง ช้างก็ยังมาหาหลวงปู่ท่านทั้งหลายก็คงทราบแล้ว แม้ครั้งที่ธุดงค์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวเป็นต้น ก็หลวงปู่ขาวก็ได้เป็นผู้ขอทางกับช้าง หลายๆเรื่องหลวงปู่เคยเล่าให้ฟัง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายขนาดไหน แต่ด้วยความเมตตาของหลวงปู่นั้น กินลึกเข้าไปสู่ใจของสัตว์ที่ดุร้ายไม่ว่าจะ เสือช้างที่สุดก็ยอมสลบไปหรือหลีกไปในที่สุด บารมีที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมานั้น เป็นบารมีธรรมที่เกิดด้วยความ เมตตาที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง
หลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นพระสุปฏิปันโนที่เปี่ยมด้วยบารมีธรรมเป็นล้นพ้น และวัดถ้ำกลองเพลในวันนี้ ยังอบอวลด้วยศีลด้วยธรรมแห่งบารมีธรรมของหลวงปู่ขาว และธรรมทายาทของท่านคือ พระอาจารย์บุญเพ็งเขมาภิรโต ผู้สืบทอดเจตนาปฏิปทาพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างจริงจังณแม้กาลเวลาล่วงผ่านไป แต่อมตะธรรมของพระตถาคต และเมตตาบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์กรรมฐาน ยังคงตราตรึงในดวงจิตดวงใจ ผู้ศรัทธาสาธุชนเป็นนิรันดร์ จงตัดเล็บที่ยาว จงล้างมือให้ขาวสะอาด จงปราศจากบาปกรรม จงทำใจให้ขาวบริสุทธิ์ ธรรมโอวาทของหลวงปู่ขาวอนาลโย